สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Circuit วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ BYD Atto สาม รุ่นใหม่ล่าสุดบอกเลยว่ารุ่นนี้มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะขอบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่คุ้มค่าและล้ำสมัยที่สุดในตลาด ต้องฟังให้จบเพราะรถคันนี้อาจจะกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของคุณ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกต้องยอมรับว่ารุ่นใหม่ของ BYD Atto สาม ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบแมทริกดีไซน์เฉียบคมที่ทำให้รถดูโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าแบบปิดทึบซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้า ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความประหยัดพลังงาน เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งและความสวยงามไปพร้อมกัน ด้านข้างตัวรถก็มีความโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่กว่าเดิมพร้อมเส้นสายที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ตมากขึ้น หลังคาทูโทนยังคงมีมาให้ในรุ่นสูงสุด ทำให้รถดูหรูหราและทันสมัยส่วนด้านท้ายของรถ BYD Atto สาม รุ่น สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายแบบ full แอล อี ดี ที่มีดีไซน์พาดยาวเชื่อมต่อกันด้วยเส้นไฟแบบ light bar ที่ทำให้รถดูพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะพบกับการออกแบบภายในที่ล้ำสมัยที่สุดใน segment BYD ยังคงเอกลักษณ์ความโดดเด่นขององค์การดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร และเพิ่มความหรูหรามากขึ้นวัสดุภายในใช้เกรดสูงขึ้นมีการบุด้วยวัสดุ soft touch และตกแต่งด้วยโทนสีที่ดูโมเดิร์น หน้าจอกลางแบบลอยตัวสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง สิบห้าจุดหก นิ้วพร้อมระบบปฏิบัติการที่ลื่นไหล รองรับการอัปเดต โอ ที เอ และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและนั่งสบายมากขึ้น พร้อมระบบปรับไฟฟ้าในทุกตำแหน่งสำหรับรุ่นสูงสุด รวมถึงฟีเจอร์ระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะที่ทำให้การขับขี่ในทุกสภาพอากาศสะดวกสบายยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ พร้อม paddle shift สำหรับควบคุมการชาร์จพลังงานกลับ ระบบแสงไฟ ambient light ปรับได้หลายเฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะกับสไตล์ของคุณ มาดูที่สมรรถนะกันบ้าง BYD Atto สาม รุ่นใหม่มาพร้อมเบรกแบตเตอรี่รุ่นล่าสุดที่มีความปลอดภัยสูงและมีอายุการใช้งานยาวนาน แบตเตอรี่ความจุใหญ่ขึ้นทำให้สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดกว่า ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า BYD Atto สาม สองพันยี่สิบหก ให้พลังงานที่มากขึ้นกว่าเดิมโดยมีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดกว่า สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ และยังคงรักษาความนุ่มนวลในการขับขี่สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD จัดเต็มมาให้แบบครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ฉลาดขึ้นและรองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์สุดล้ำอย่าง วี สอง แอล Vehicle to Load ที่สามารถใช้รถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งหรือใช้ในกรณีฉุกเฉิน บอกเลยว่านี่เป็นจุดขายที่ทำให้หลายคนสนใจ BYD Atto สาม อย่างมาก ในด้านความคุ้มค่า BYD Atto สาม รุ่น สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท และอาจจะไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งเมื่อเทียบกับฟีเจอร์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มาต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีความครบครันในทุกด้าน สุดท้ายนี้คุณคิดว่า BYD Atto สาม รุ่น สองพันยี่สิบหก จะสามารถครองใจคนไทยได้มากแค่ไหน หรือคุณยังรอรถจาก Tesla เอ็ม จี หรือแบรนด์อื่นๆอยู่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่จาก Car Circuit แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ